สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นพามาชมบ้านสำหรับขายนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการซีรีเลคค่ะ ประกอบด้วย 4 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำค่ะ ขนาดที่ดิน 117 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 232 ตารางเมตรค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ หันทางทิศเหนือค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีบริเวณกว้างมากๆเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยสามารถจอดรถได้นะคะ ประมาณ 6 คันเลยค่ะ ประตูเข้าบ้านนะคะ เข้าได้2ทางค่ะ จากโรงจอดรถก็ได้ค่ะ หรือว่าจากทางสวนก็ได้นะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ เจ้าของได้บิวอินเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ แล้วก็ที่นั่งใส่รองเท้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะเจอบริเวณโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งบริเวณนี้จะเชื่อมต่อไปยังโซนรับประทานอาหารนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของเราจะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ บริเวณห้องตรงนี้นะคะ เดิมทีเจ้าของได้ทำเป็นห้องพระนะคะ ซึ่งมีประตูนะคะทะลุออกไปยังสวนหลังบ้านด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของได้ทำฝ้าใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ ทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ และติดโคมไฟแชนเดเลียค่ะ ต่อไปจะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ เชื่อมจากห้องนั่งเล่นนะคะ บริเวณนี้มีโต๊ะรับประทานอาหารจำนวน 8 ที่นั่งค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็สามารถเปิดประตูทะลุออกไปยังสวนข้างบ้านได้ค่ะ เดิมทีนะคะบ้านหลังนี้เจ้าของซื้ออยู่เองค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะคะใช้เกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีการ built-in บ้านหลังนี้เยอะมากนะคะ โทนของบ้านนะคะก็จะเป็นสีโทนสีดำค่ะ สวยเท่มีสไตล์นะคะ แล้วก็มีความหรูหราค่ะ ส่วนต่อไปค่ะจะเป็นบริเวณครัว แต่เจ้าของได้ built-in เคาน์เตอร์ตรงนี้ไว้ให้นะคะ กั้นระหว่างครัวและห้องรับประทานอาหารค่ะ เมื่อเข้ามาในครัวนะคะ ก็จะ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ค่ะ แล้วก็ชั้นเก็บของด้านบนนะคะ มีเตาแก๊สค่ะ ฮูดดูดควันค่ะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ บริเวณห้องน้ำชั้นล่างนะคะ จะอยู่ใต้บันไดค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราขึ้นมาบริเวณชั้น2ของบ้านนะคะ จะมี 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ ด้านขวามือนะคะ เจ้าของได้บิวไว้เป็นห้องแต่งตัวนะคะ บิวตู้เสื้อผ้าไว้ทั้งหมดเลยค่ะห้องนี้ ส่วนด้านขวามืออีกหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ได้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราไปห้องนอนเล็กกันก่อนนะคะ ห้องนี้นะคะติดตั้งแอร์ไว้ให้ค่ะ ทำฝ้าหลุมและติดตั้งโคมไฟ chandelier ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเป็น built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะออกแบบโทนสีพาสเทลนะคะ เหมาะสำหรับสาวหวานค่ะ ต่อไปค่ะเป็นห้องนอน master bedroom ค่ะ ห้องนี้จะมีระเบียงหน้าห้องและมีห้องน้ำในตัวนะคะ การตกแต่งของห้องนี้นะคะใช้สีดำในการคุมโทนค่ะ และทำฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะคะ ติดโคมไฟ chandelier เพิ่มความหรูหราให้ห้องนี้ค่ะ บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ ได้ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ เจ้าของก็ได้ปรับเปลี่ยนสีของกระเบื้องค่ะ ให้เข้ากับธีมของห้องค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังมุมค่ะ ด้านขวามือและด้านหน้าของบ้านนะคะ ไม่ติดกับเพื่อนบ้านค่ะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ใกล้กับตลาดสดแม่เฮียนะคะ และบิ๊กซีหางดงค่ะ และสามารถเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ และฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะ หากสนใจชมบ้านนะคะ สามารถโทรมาสอบถามตามที่เบนโชว์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ